ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวรถนะคันนี้นะฮะ Yamaha YL2 100 นะครับ คันนี้สภาพแบบเดิมๆ แห้งๆนะฮะ สีเดิม เจ้าของเก็บดีมากครับผม นี่นะฮะ นี่ครับเรือนไม้สวยๆเลย นี่นะฮะ เครื่องแห้งๆ สตาร์ทง่าย ภาษีเต็ม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่แท้นะครับผมเนี่ย ไฟท้ายก็แท้ ฝาครอบนี่หลุดหายไป นิดนึง อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับผม นี่เครื่องเย็นๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เช้าๆ เครื่องเย็นๆนะครับ เดี๋ยวลอง แต่ก็จะดังนะแต่ไอ้นั่น เดี๋ยวลองไฟเลี้ยว นี่นะครับ ไฟสถานะโชว์นะฮะ นี่ไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวหลังก็ติดแต่แบตไม่ดี อ่ะไฟเลี้ยวข้างซ้ายนะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ดึงโช้คนะครับเช้าๆ นี่นะครับดึงโช้คนะครับ เช้าดึงโช้คนะครับ ลืมเปิดก๊อก นี่นะครับ นิ่งมากครับผม ระบบไฟก็เปิดครั้งนี้นะครับ นี่นะ ระบบไฟ นี่ก็ไฟเบรกครับ นี่ไฟเบรกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ